โอเค ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่กับ จี ที San Andreas ครับ โอ้ยมา หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ผมไปล่าฆาตกรตัวหนึ่งมา แล้วหน้าจอภาพมันไม่เต็มจอครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ทำการปรับจนภาพเต็มจอแล้วนะครับ ซึ่งผมไปดูวิธีปรับมา <laughs> อันที่จริงผมไปปรับนะครับ มา แล้วผมก็ได้ไปลงหลายๆ mod มา นี่ครับ ไปลง skin ปืนมา ปืนรัวมานะครับ นี่ปืนรัว อันที่ผมเคยใช้ในมือถือเลยครับ นี่ เป็นไง ที่ผมใช้ในมือถือเลยนะ เห็นไหม มีหลายปืนด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ดูกับทุกปืนเลย แต่ skin ผมลงไม่ติดนะ เห็นไหม แต่ skin ผมลงไม่ติดนะ เดี๋ยวให้ดู snipe รัวนะครับ snipe มันก็รัวแล้วแหละ แต่นี่ไรเฟิล เห็นไหม เออ นี่ครับ ตามนี้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล่าอะไร ก็ บรูซี คือ mod มันมีเยอะมาก เดี๋ยววันนี้ผมจะมาล่าอะไร มาดูกัน ผมจะมาล่าตัวไหนดี โอเค เดี๋ยว เอาผีหัวขาดเคยล่าไปแล้วสินะ แล้วก็อันไหนที่ยังไม่เคยล่า ก็น่าจะเป็น ล่าอะไรดีเอ่ย ล่าล่าตัวนี้แล้วกัน นี่นี่มาอยู่แถวๆอุโมงค์แล้วเนี่ยไหนวะ ตรงนี้มั้ย ไม่รู้ใช่ไหมครับ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันมีฆาตกรอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ หรือเอาตัวไหนดี เอาตัวไหนดีนะ เอาตัวนี้แหละ ไป เลยครับคุณดูมา นี่คือผมไปลงมัดรถมาแล้ว ไปเลยครับ ลุย เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปรับภาพก่อนนะ ปรับภาพก่อน คอมไม่ได้แรงขนาดนั้น <laughs> เอาไฮพอนะ ถ้าไฮยังแหลกอยู่นะ ก็ ไม่รู้มันแหลกหรือเปล่านะ แต่ความรู้สึกผมมันดูแหลกๆนะ มา <laughs> ทุกคนคิดว่าผมจะขี่รถไปถึงไหม แต่ผมว่าไม่น่าถึงหรอก น่าจะได้กดวาร์ปแทน แต่ผมจะพยายามขี่รถไปถึงแล้วกัน ไป เอาเอาเอาเปิดวิทยุเอง นี่ยิงตำรวจมึงดอก คู่ตีสองดาวเร็ว ขอโทษจ้ะ ไม่ได้ตั้งใจ ครับช่วงนี้ผมก็จะพยายามลองคลิปไปดูนะครับ ไป เฮ้ย โอ้โห ไม่ตายก็บุญละ อีกไกลไหม ไม่ไกล ไม่ไกล ไม่ไกลหรือไม่รู้ อื้อหือเหยียบคนไปอีก อุ้ย ไอ้ลุงบ้าเนี่ย แมน แมน โอ้โห รถโคตรแรง โอ้ย ไข่วะ ซัดหน้าแม่งเลย เฮ้ย โอ้เขาเป็นขี่รถตัดอ้าวอะเชี่ย ขอมา เอาโอ้ย กูคนเดียวทำจราจรเสียหมดเลย อีกแรงหนาวะสัตว์ นี่ไง คือตัวอะไรวะ <laughs> คือตัวอะไรนี่ ดินน้ำมันจัด ป้าแกดูกับฉันหน่อย เปิดแล้วครับ เปิดเลยจังหวะนี้ ใส่สุดเลย เอ้า มันคือตัวอะไร มันคือตัวอะไร เปลี่ยนปืนแบบ โอ้ยยิงรถตัวเอง โอ้โห ติดดาวยิงรถตัวเอง เจริญพร เปลี่ยนปืนบ่อยนิดหน่อย ทำไมภาพมันเป็นไม่ชัดวะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นเพราะอะไร หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ปรับไปก่อน รอยิงครับจังหวะนี้ เรียบร้อยเจ็บหนัก มาครับคนดูเมื่อกี้หลุดครับ หลุดสามรอบแล้วนะคือ <laughs> ยิงยิงยิงแบบคือผมยิงสัตว์ประหลาดอยู่ดีใช่ไหมแล้ว ตำรวจมันมาแล้วมันก็ยิงผมซึ่ง ปืนพกมันบั๊กนะครับเวลากดยิงแม่งเด้งหลุดเลยนะครับมา เดี๋ยวผมจะพยายามยิงไม่ให้โดนคนแล้วกันมา แล้วรู้สึกว่าจะไม่มีคนด้วย เฮ้ยมา สะดวกเลย มาเลยจ้า คือผมใช้สูตรลบคนออกไปนะ ลงมา ลงมาทีนี้ใครก็ทำอะไรกูไม่ได้ เอาดิโดตีแม่งเลย นี่นะ หลุดตั้งสามรอบไปนะ <laughs> แล้วก็พูดไปตั้งสามรอบเลยไอ้เหี้ยเสียดายใช่ไหมเลย โอ้ยมันเก่งว่ะเฮ้ย ผมปรับภาพอะไรวะเนี่ยทำไมมันกากวะมาเวลี่ไฮเลย ไปไหนละ อย่าให้มันเข้าใกล้ได้นะครับ ฮะพูดอะไรวะ <laughs> อย่าให้มันเข้าใกล้เราได้นะครับเออผมพูดแบบนี้ เนี่ยเจอเทสเก้าหน่อยเป็นไง ปืนลีกปืนลีกมีปืนอะไรใส่หมดเลย เนี่ยเจอสไนรัว ยิงทีนัดก็ได้นะ เอาใช้ไนวิชั่นเฉยเลย ออกมาก่อนเอ้ย มาต่อยกันมาหน่อยมา มามึงมา ไงงานหน้ามึงดอก ขออนุญาตเป็นปืนละกัน เป็นอีกเป็นอีก เปลี่ยนบ่อยจัด อ่ะลูกซองกันมาสเปซหน่อย แหมโดนสเปซไปเจ็บหนัก ครับ ผมไม่ค่อยได้ฟังอะไรเลย <laughs> มา อย่านานไป เอ้ยตายยากจังวะเดี๋ยวเปลี่ยนปืนอีกตำรวจมาอีกแล้ว ตำรวจมาอีกแล้วคนดูใช่ไหมแล้วผมจะหลุดอีกรอบไหม ผมจะหลุดอีกไหมมาดูกัน ตำรวจอยู่ไหนอ๋อไม่ใช่ตำรวจโอเครอดไปมา ตำรวจหน้ามึงตายสัตว์มึงมา ตำรวจได้มามึง ไม่รอดแน่ ชิบหายแล้วตำรวจมาป้าเอ้ยติดดาวจนได้ เอ้า เฮ้ยมดกระโดดสูงมาจากไหนเนี่ย What the แล้วมดกระโดดสูงมาจากไหน What ผมลงไว้ตอนแรกไม่ติดนะอยู่ดีแม่งกระโดดได้เฉยเลย วัดเลยผมนี่วัดเลยฮะ จะไปเถอะ แกมาแกมา ย่อย่อย่อหยุดหยุดชุด ไม่ตายวะตายยากจังนายอ่ะ ทำไมนายตายยากจังวะ <laughs> เรียบร้อยครับมา ก็เรียบร้อยครับ แตกเป็นที่เรียบร้อยครับมา ก่อนจบคลิปก็ตามนั้นครับสำหรับใครที่อยากได้ skin ปืนนะครับที่ผมลงไว้นะเดี๋ยวรีวิวหน่อย <laughs> รีวิวหน่อย รีวิวหน่อยแล้วกัน เป็น skin ปืน อ่าเดี๋ยวขอรีวิวที่มันไม่ติดก่อนครับนี่ครับ มันมี skin ครับ แต่ผมเอามาลงในคอมแล้วมันไม่ติดนะมันเป็นของมือถือนะ เออครับ ในมือถือลงติดแน่นอนนะ โอเคสำหรับใครที่อยากได้ก็บอกมานะเดี๋ยวคลิปหน้ามาแจกนะ โอเคเดี๋ยวรีวิว มันก็แบบเหมือนพี่คิดเป๊ะเลยนะครับ ไม่เป๊ะขนาดนั้นหรอก แต่ก่อนนะ แต่ก่อนที่พี่แกเขาใช้ skin นี้นะครับ มา โอเค อันอันนี้กูดูแล้วนี่หว่า นะพวกพวกนี้เออสำหรับใครที่อยากได้ก็บอกมาแล้วกัน แล้วก็ mod ปืนรัวนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็บอกมาได้เหมือนกัน โอเค ตามนี้ครับมาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ